จะอยู่เพื่อใคร อ่ะเพลงกำลังโดนนะครับผมก็เนื้อหานะครับผมก็เป็นเพลงนี้เลยนะครับเออมาแบบใหม่ๆบ้างนะครับผมใครฟังไม่ได้ก็ปิดเสียงช่วงแรกไว้ก่อนนะครับคุณรู้ไหมนะฮะไอ้คำที่ว่าว่าอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอนะฮะคือเห็นแชทนี้ที่เพื่อนสมาชิกส่งมาครับว่าแบบพิมพ์หาผู้หญิงแบบนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าจบนะครับคือไม่ต้องดูละครหรือแบบซีรีส์เยอะไปนะว่าแบบเออเฮ้ยเห็นในหนังในเพลงเนี่ยแม่งแต่งกันมาเป็นเพลงแบบนั้นอะนะฮะใช้คำพวกนี้แล้วนะครับผมผู้หญิงจะต้องแบบสบตามองหวานซึ้งเนอะแบบแบบเฮ้ยแม่งกูต้องจำไอ้พวกเนี้ยนะครับเอามาใช้บ้างแล้วนะครับเพราะแบบแม่งซึ้งอะไรเงี้ยนะฮะคือถ้าเกิดช่วงหวานๆน่ะช่วงคุณกำลังคบอ่ะคือแบบมันก็โอเคอ่ะนะฮะแต่มันจะไม่เหมาะเลยนะครับที่จะเอามาใช้ตอนที่ผู้หญิงกำลังจะไปนะครับคือคุณแบบผมเห็นแล้วแบบ หนึ่งเลยนะคือถ้าผู้หญิงคิดแน่นอนแล้วครับว่าจะไปจะเลิกครับและคุณไปพูดคำพวกนี้นะครับผู้หญิงฟังไปครับก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวานะครับไม่ผ่านสมองด้วยอ้อมสมองไปอีกนะครับคือเราอาจจะคิดว่าแบบเออคำเนี้ยแม่งดูดีแล้วนะครับแต่ผมบอกเลยนะครับว่าผู้หญิงอ่ะยิ่งสะใจนะครับคือถ้าเขาจะไปแล้วครับยังไงเขาก็ตัดสินใจว่าจะไปแน่ๆนะครับและคุณยิ่งสรรหาคำพูดไปครับผมเพื่อยกเขาอะนะฮะบอกเลยว่ายังไงคุณก็ไม่ได้กลับมาหรอกนะครับเพราะเขาคิดจะไปแล้วเนี่ยนะครับยิ่งหาคำพูดแบบอยู่ไม่ได้จะอยู่ยังไงเนี่ยฉันร้องไห้ทุกคืนฉันเสียใจมากนั่นนี่แบบอืมนะและก่อนหน้าเนี่ยนะครับสาเหตุที่ผู้หญิงไปครับมันเพราะอะไรนะครับคือถ้ามาคิดได้นะครับและมาหาทุกคำพูดมาพูดตอนเนี่ยนะครับผมว่ามันช้าไปนะครับเพราะถ้าเกิดสมมุติว่าผู้หญิงไม่สุดจริงๆนะครับผมเขาก็จะไม่ไปนะครับยกเว้นเขาเจอคนใหม่อันนี้ก็ยกไว้ใน เอ่ออีกสถานการณ์หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนที่ทักมาถามนะครับจริงๆเขาก็พยายามเอ่อเขาก็พิมพ์มายาวแหละนะครับแต่คือผมดูจากแชทผู้หญิงนะครับที่คุณแคปมาให้ดูแบบเนี่ย นะครับคือผู้หญิงแบบมันไม่เห็นค่าของคุณแล้วอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าเสียเวลานะครับพูดไปก็ยิ่งดูแย่เอ้ยยิ่งดูแย่นะครับเสียเราเองเปล่าๆนะครับมันเหมือนแบบแสดงความอ่อนแอแบบให้แบบให้เขาเห็นน่ะนะครับเราไม่ควรเป็นแบบนั้นนะครับถ้าเขาแบบคิดจะไปเขาไม่เห็นค่าอะไรเราแล้วนะครับ ออกมานะครับแล้วเอาเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับว่าผิดอะไรนะครับคนน่าจะได้ไม่พลาดนะครับหรือถ้าผิดที่ผู้หญิงหาเรื่องเองนะครับก็ยิ่งปล่อยไปโลดนะครับให้เขาไปได้ดีกับคนใหม่นะครับคนดีๆนะครับหรืออาจจะเจอไม่ดีที่รอเรามีอีกเยอะนะครับชีวิตเอ่อชีวิตมันมีเรื่องมีสีสันให้เราเจอนะครับผมอีกเยอะนะครับอย่าเอาตัวไปอยู่อะไรกับ จมอะไรกับที่ว่าแบบมันไม่ใช่นะครับผมนานๆมันก็ทำให้เราแบบดูแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยนะฮะโอเคคลิปนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมจากที่มีคนถามมาเนอะนะครับใครชอบก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมแล้วก็ OpenChat นะครับผมกับเอ่อ Official Account นะครับผมปรึกษา private ส่วนตัวก็ทักมาได้นะครับผมเหมือนเดิมนะครับ